กระดูกทับเส้นไม่อยากกินยาตลอดชีวิตฟังคลิปนี้ สวัสดีครับ ไม่อยากพามาหาฟันทำให้เกินปวดกระดูกเส้นครับ ปวดหลังร้าวลงขาครับ แล้วคุณแบบรักษาแบบกินยา แล้วอาการก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็กลับมาปวดใหม่สุดท้ายคุณบอกยาไม่ช่วยยาไม่ดี อันแรกครับคือเหตุผลที่หนึ่งคือ ยาคุณอาจจะไม่ครบหรือเปล่า ครบมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ได้อันนี้สี่คุณอย่าลืมยาแก้ปวดเส้นประสาท นี่ครับผมท่านวันนี้ครับกระดูกทับเส้นครับดีขึ้นมากจะไม่มีอาการแล้วครับคุณหมอครับได้ทดลองหยุดยาคุณหมอเลือกกระดูกเส้นประสาทมาสองสัปดาห์อาการชาเจ็บปวดฟุตบอลขาก็ดีขึ้นมากแทบจะไม่มีอาการเจ็บขาแล้วนั่งนานก็ไม่เจ็บแล้วค่ะเห็นไหมครับเห็นไหมครับทุกคนเคสนี้ก็หยุดยาได้แล้ว เพราะฉะนั้นครับอันที่คุณต้องทำเพิ่มเติมเพราะอาการคุณคุณต้องกลับมาดูว่าต้นเหตุหรือสาเหตุที่ทำให้การปวดคุณเกิดจากอะไรยกของหนักหรือเปล่าก้มยกของหนักหรือเปล่าหรือคุณทำท่าไหนซ้ำๆนานๆหรือเปล่าดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงแล้วแล้วคนไข้คนนี้ก็หยุดยาได้ แล้วก็หายปวดด้วยเคลียร์ไม่เคลียร์ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยแล้วลองไปหาสาเหตุและรักษาถูกต้องกันดูครับสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ